รับทราบพี่รับทราบอยู่จังหวะนี้ ไม่เห็นตัตัว รับหนึ่งยัง แล้วเอ้ย นี่ไง พี่เมื่อกี้หลังรถอะ หลังรถเหรอ
หลังนี้หลังนี้เลยหลัง หลังก้อนหินเนี่ย
Watch out!
พี่มันหลังกล่องพี่นัทหลังกล่อง
หลังมาร์คหลังมาร์ค
ก็มีคนหนึ่ง
อ่า
Watch out!
มาดิน้อง เองไม่รู้ซะแล้วพลังของ DBS ใหม่มันเป็นยังไงครับน้องๆเฮ้ย
เฮ้ย
เพิ่งเปิดของไปเมื่อวันซืนวันนี้มันมาอีกแล้วทุกคนครับ <laughs> ก็มี DBS ใหม่ทุกคนครับเป็น DBS ทองทุกคนครับต้องใช้คำว่ามันเป็น DBS เหมือนจะเป็นลายอูดนะทุกคนครับที่มีเอฟเฟกต์ยิงพร้อมกับ kill feed สุดเท่สุดโก้ทุกคนครับแล้วมันเป็น DBS ด้วยทุกคนครับเป็นปืนลูกซองที่ต้องเรียกว่าปืนขวัญใจมหาชนนะทุกคนครับ DBS ไซก้าอะไรพวกนี้ทุกคนครับแน่นอนแล้ววันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดให้ทุกคนดูนะเพราะงั้นไม่รอช้าทุกคนนะเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมสำหรับการเปิด DBS แล้วก็รีวิวทุกคนดูนะครับว่า DBS ในเกมเนี่ยมันจะสวยมันจะเท่สักแค่ไหนสำหรับเอฟเฟกต์ยิงแล้วก็ kill feed นะทุกคนฮะยังไม่รอช้าทุกคนนะก็ไปรับชมกันเลยก็ฝากคนหนึ่งไลค์คนนะฝากคน subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็คิดจะจัด UC คิดจะเติม UC ก็จัดได้เลยที่ XP Game Store นึกถึง UC นึกถึง XP Game Store นะจ๊ะไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยสำหรับการเปิด DBS ทองหรือ DBS อูดได้เลยนะครับ Let's go กันเลยไปจ้ะ ฮัลโหลวะขอร้องวะเมื่อวานซืนก็เพิ่งมีนี่ไม่ใช่เหรอวะชุดทองมาใหม่วันนี้มันมาอีกแล้วเราของอะ แล้ววันนี้ก็มีกล่องใหม่มาอีกแล้วทุกคนนะครับมันมาอีกแล้วนะครับทุกคนนะครับก็คือกล่อง Lucky Spin นะฮะ ซึ่งรอบนี้เนี่ยมากับชุดแดง2ชุดทุกคนแล้วก็ไคลแม็กซ์รอบนี้ก็คือ DBS ที่มีเอฟเฟกต์ยิงนะทุกคนนะครับมีเอฟเฟกต์ยิงที่ชัดกว่าเดิมแล้วก็ทองด้วยรอบนี้นะครับอะไรอะไรก็ทองไปหมดขนาด DBS มันยังทอง นะครับรอบนี้ทุกคนอ่ะทุกคนครับก็กล่องนี้ทุกคนนะเปิด10กล่องเนี่ยอยู่ที่360 UC งั้นไปเลยทุกคนขออนุญาตลองแบบ10กล่องขำๆสักหนึ่งทีก่อน อ่ะทุกคนครับก็ก่อนที่เราจะเปิดได้ของทุกคนครับก็นี่เปิดก่อนจะเปิดได้ของทุกคนครับก็ฝากไว้สำหรับใครที่จะจัด UC PUBG Mobile ทุกคนครับก็จัดได้เลยที่ XP Game Store ทุกคนนะครับนึกถึง UC ทุกคนครับนึกถึง XP Game Store นะฮะอย่าลืมก็อย่าลืมบอกมาจากกล้วยแมนด้วยนะครับก็จะมีส่วนลดด้วยนะครับนั่นไงฝากไว้ด้วยนะครับทุกคนนะจ๊ะนะฮะ ปืนมายังครับพี่ <laughs> น้องคิวน้องคิวเอ้ยเพิ่ง10กล่องแรกลูก เพิ่ง10กล่องเนาะแต่ว่าเนี่ยแหละน้อง10กล่องต่อไปมา ดูนี่น้องคิว ขอมาเลยดีกว่าขอเสียงฟิงปิ้ง อ่ะยัง เฮ้ย แลกได้ไหมผมว่า เราแลกไหมแลกไปเลยจะจบไปดีกว่าไหมไม่ต้องเปิดหรอกเนาะ ผมว่ามันดูทรงมันไม่น่ารักเลยนะ ไม่ค่อยน่ารักเลยไม่ค่อยน่ารักเลยอะแบบจ้า ไป ดี เฮ้ยทุกคนมีใครเปิดแล้วมันได้ออกมันออกของมาปะ ในนี้มีใครคือผมมาเตรียมใจไว้แล้วว่ามันคงไม่ออกหรอกอะไรเงี้ยแต่ว่าผมอยากจะรู้ว่ามันมีใครออกไหม ผมคงไม่อยากจะเปิดแบบมีแต่เหรียญอะไรอย่างนี้ตลอดไปนะ10 ยูไงพี่ออกเลยเหรอ10 ยูได้อะไรน้อง ช่วยพูดให้พี่ชื่นใจสิน้อง10 ยูน้องได้อะไร น้องพูด ตังก็ออกไปแต่2 นาทีอะไรเงี้ย ก็อยากจะข้ามเหมือนกันนะ แต่ก็อยากรู้หน้า เฮ้ย ชิ้นแรกกูมาละ แต่เป็นอะไรก็ไม่รู้อะไรเนี่ยมันคืออะไรที่ห้อยกุญแจเหรอ <laughs> ที่ห้อยกุญแจมาละหนึ่ง กูเปิดไปกี่กล่องวะเนี่ยเปิดไปละ50กล่องพวงกุญแจมา1พวง พวงกุญแจเท่าไหร่เนี่ยมันเปิดกล่องละ360 50กล่องก็เท่ากับว่า360คูณ5ดูซิว่าพวงกุญแจนี้เนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่ก็มีมูลค่าเท่ากับ 1,800 ยูสำหรับพวงกุญแจนี้ 1,800 ยูก็จะประมาณ พวงกุญแจละ800บูท <laughs> พวงกุญแจแพงเหมือนกันนะเนี่ย พวงกุญแจละ800บูท คือปกติเขาเอา800ทำอะไรกันเหรอครับพอดีผมเอา800มาซื้อพวงกุญแจ ไป ย่ำ เฮ้ยทุกคนหรือว่าแลกดีกว่าไหมผมว่า แลกดีกว่ามั้งผมว่ามันน่าจะแบบมันน่าจะ มันน่าจะ มันจบดีกว่านะมันให้มันจบอ่ะอะไรเงี้ย ก็จะได้ไม่เปลืองด้วยนะ70ก็พอแล้วมั้ง เนาะ100กล่องแล้วพอนะ100กล่องแล้วพอเลยแล้วเราไปแลกดีกว่า ผมว่ามันไม่ออกหรอก คงไม่ใช่วันของเราอยู่ละ เราเก็บอยู่4เอาไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าผมว่าเนาะผมคุณคนคิดเหมือนกันไหมเราเอาไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะก็ทำได้แค่ห่วงห่วงรักเธออยู่ห่างๆช่วยอะไรได้บ้างก็ช่วยไป เธอมีใจ ให้เราเอง ไม่ออกหรอกคือว่า จริงมู ข้ามทีนึงเหรอทีนึงทีนึงนะข้ามทีนึงนะการข้ามครั้งนี้ให้สำหรับ FC ที่อยากให้กดข้าม1ครั้งปฏิบัติ เริ่ม เฮ้ย มึงมาง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ข้าขอคำนับท่านนายพลขอขอบคุณ โอ้ มันให้มาสองเลย มันกำลังจะเผื่อพอดีหรือเปล่าเฮ้ยวันนี้ถือว่ารีวิวกระเป๋าได้ไหม ดิฉันขออนุญาตปฏิบัติตามนายพลทุกๆท่านนะครับ3 2 1ปฏิบัติ ท่านนายพลดิฉันคิดว่ามันน่าจะมีผิดพลาดหรือเปล่า พอรอบนี้ให้มันจบแล้วนะ รีวิวกระเป๋าแล้วจบ ไป ช่วยอะไรในบ้างก็ช่วยไป โอ้โห โอ้โห อีมันหมั่นเขี้ยวว่ะ เหตุการณ์ปกติดีครับ <laughs> มันว่ะเธอว่าไงอ่ะ20 20เอาผมขอ20แล้วพอเลยว่ะ20 20แล้วผมแลกแบบว่าผมตัดจบแบบในละครไทย20เขาลานอกเขาลานอกเขาลานอกเขาลาน เมย์เปิดยาวๆเขาว่า เมย์เปิดยาวๆนี่ ขอลานอกครับขอลานอกครับขอลานอกครับ เสียไปไหนอะ ลางไม่ดีเลยนะอย่างเงี้ย ไม่ผมเปิด120พอนะผมพร้อมแล้วนี่คือ10กล่องสุดท้ายผมจะไม่ต่อแล้วเพราะว่าผมคิดว่ามันคงไม่มาหรอก คือใจผมมันคิดอยู่แล้วว่ามันคงไม่มาหรอกต่อให้มันจะมามันก็คงไม่ออกของดงของแดงอะไรหรอกมันก็คงให้มากสุดกันเนี่ยคงเป็น MG นี่แหละกูว่า ไม่ MG ก็หมวกนี่นะมั้งของดีที่สุดสำหรับเนี้ย ไปพอสุดท้ายแล้วไปรีวิวดีกว่าทุกคนนะ3 2 1 let's go สับไปหนึ่งที คุณครูขำอะไรครับคุณครู คุณก็เฮ้ยเสียงไปไหนอะ คุณครูขำอะไรครับ ให้มันจบที่เรามันเบาที่สุดแล้วล่ะ ให้มันจบแค่นี้ดีกว่ามั้งนี่กู รวบระดับตอน ฮึบเป็นไง ให้มันจบไปเลยดีกว่าผมว่าอย่าให้มันแบบว่าค้างคา ฮึบจบไปซักกูว่าอย่างนี้น่ะดีสุด เหลือจะเชื่อโอ้โน โอ้โนอ่ะแต่ผมขออนุญาต ไปเป็นเลขดีกว่าเย่เย่เย่เอ็มเป็นแรกเดี๋ยวไปลากอัพดีกว่า อัพเวล2เลยจ้าไป เราก็จะสามารถไปที่บ้านเขียวต่อได้แต่ว่าแนะนำว่าที่สร้างเราจะไปเหมือนเป็นแบบ AI คอยช่วยหนึ่งทีอะไรอย่างงี้คิดเป็นตังกี่บูทครับคิดเป็นตังกี่บูทประมาณ 4,500 U ก็ประมาณ 1,700 จนถึง 2,000 บูทครับประมาณนั้นประมาณ 1,700 จนถึง2ฮะ ปืนนี้กูจัด ประมาณ 1,500 ดีกว่าเราคิดไปในเลขไม่ได้เยอะดีกว่า ประมาณ 1,500 ดีกว่าเนาะแล้วว่าถึง 2,000 เดี๋ยวมันจะเยอะไป นะ 1,500 ครับ กำลังดีกำลังดี 1,500 <laughs> กูใช้ 1,500 อย่างนี้แล้วเหรอ อยู่ดีไม่ว่าดีเนาะ คืออยู่ดีไม่ได้ไม่มันอยู่ดีๆมันไม่ชอบหรือไงวะกูถามจริงๆเหรอวะ ทุกคนนะครับขออนุญาตอัปเกรดเป็นเอฟเฟกต์ยิงสุดเท่สุดโกรเลยละกันนะครับทุกคนนะอันนี้คือรูปลักษณ์ทั่วไปนะฮะ รูปลักษณ์ก็ไม่น่ามีอะไรนะเมื่อกี้เราดูก็ไม่มีอะไรนะทุกคนนะเป็นไม่มีเอฟเฟกต์นะ ข้างหลังก็เหมือนทองทองทุกคนนะแต่ก็ดูเท่ดีนะเพราะว่าจริงๆเราก็คงไม่มีใครไปนั่งมองตลอดเวลาหรอกนี่เรามาโฟกัสที่เอฟเฟกต์ยิงกับ kill feed ต่างๆดีกว่านะจ๊ะ ปักอุ้ย อุ้ย เหมือนเป็นออกทองทองไหม เหมือนเป็นทองทองนะโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันสวนนะเนี่ย ได้นะเนี่ยดูดิ โอ้โหได้เวลาแล้วพี่จะต้องไปเฉิดสละมั้งสำหรับ DBS วันนี้ ได้นะเนี่ย วิ่งไงทุกคน มาดิ รอยิงปัง ว้ย เป็นไง ผมว่ามันเป็นทองคำนะ ออกไปทางทองคำเหมือนเนี่ยมันเหมือนสีชุดมันอะเนี่ยมองไปด้านเนี้ย ด้านนี้เลยเนี่ยมันคือสีกระโปรงมันเลยอะสีกระโปรงมันนะผมว่าโอเคนะสำหรับผมโอเคนะเห็นไหมดีผมรู้สึกว่ามันดีกว่าเอฟเฟกต์สีแดงอะสีแดงมันเป็นสีบางๆอะผมมองไม่ค่อยออกอะสีแดงอะ มาดิ เกลือทองเขาว่า เป็นสีประกายอะอ้าวผมขอสักทีนึงผมขอสักทีนึง สำหรับผมมองว่า เอฟเฟกต์ยิงโอเคนะเป็นปืนเวล5ด้วยนะ เป็นปืนเวล5ไอ้เราลืมดู kill feed หรือโฟกัส kill feed เดี๋ยว kill feed เป็นไง kill feed โอ้ย kill feed ก็โอเคนะถือว่าไม่แย่นะก็เด่นดีนะ kill feed เหลืองมานะเหลืองเป็นแบบเหลืองทองทองมาโอเคโอเค ปักทุกคนเดี๋ยวทุกคนโฟกัสที่ kill feed นะครับ kill feed นะเดี๋ยวผมจะไปยิงศัตรูให้ kill feed นะ kill feed นะ เห็นไหม kill feed ก็โอเคนะ ไม่แย่ไม่แย่ผมมองว่าไม่แย่โอเคอยู่โอเคอยู่ เพราะมันเป็นปืนเวล5ไง มันได้ขนาดนี้มันก็โอเคแล้วไหม FPP ใช่ไหมครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับโอ้โหแต่มันยิงเน็ตเดียวมันแตกเลยว่ะทุกคนมันแรงเกินว่ะ DBS อะ มันต้องยิงระยะไหนมันจะไม่ตุยปะ เห็นปะ เนี่ย โอเคนะ โอเค นะกูยังไม่ตัดเล็บเลยว่ะ เอาไปหนึ่ง เอาไปสอง
สวย สวย
เอาดี
เอาไปตาม ไป กล้วยหน้าเลย
เอาตามพี่
กล้วยหน้าเลยกล้วยเลย
เอาไปสี่ เอาไปห้าใส่ไกลไปเมื่อกี้ไกลไป
เอาหมดเลย
เอาตามพี่ เอาไปหก เอาไปเจ็ด
อ้อมขวาได้ไหม
อ้อมได้พี่อ้อมได้มันอยู่ตรงกลางนะพี่ แล้วจังหวะนี้KluayManเดินมากับ DPS คู่ใจไง โอ้ย3 เมตร เกือบแตกมาตัวเดียวพี่มาตัวเดียว
หมดแล้วเหรอ
นี่จ้า อ้าวมองไม่ทัน พี่ครับอ่ะ นี่จ้าประมาณนี้นะครับแต่มันดูข้างๆไม่ได้นะ มีเดินกลมๆมันเป็นอูฐอ่ะ มันทุกคนไอตัวนี้มันคืออูฐอ่ะทุกคนมันคืออูฐเว้ยตัวเนี้ย มาดีวะ มันคืออูฐอะครับ หลังมันก็เลยจะอันๆหน่อย โอ้แล้วทองเกินนะใครมาเปิดน้ำอะไรตรงนี้เนี่ย
Let's find a vehicle.
ช่างเปารับทราบครับเกิดอะไรขึ้น ช่างเปาไอ้นั่นคือจะไปแล้ว
ข้างหลังข้างหลัง
ปัก กันเนาะ โอเคเลยนะยันวาง
สายวิ่งกล้วยสายวิ่งสายวิ่ง
สายวิ่งพี่สายวิ่งสายวิ่ง
บ้านหน้า
รับทราบพี่รับทราบอยู่จังหวะนี้ ไม่เห็นตักตัว รับหนึ่งยัง แล้วเอ้ย นี่ไง พี่เมื่อกี้หลังรถอ่ะ พี่ได้เบอร์3โดนใครยิงวะพี่ หลังรถเหรอ
หลังนี้หลังนี้เลยหลัง หลังก้อนหินเนี่ย
พี่มันหลังกล่องพี่นัทหลังกล่อง
หลังมาร์คหลังมาร์ค
หลังกล่องไม่ยิงคนหนึ่ง
อ่า
มาดิน้อง เองไม่รู้ซะแล้วพลังของ DBS ใหม่มันเป็นยังไงครับน้องๆเฮ้ยใครยิงไงนะ
เฮ้ย
เจอใครสักคน เนี่ยหลังครับพี่ปัก กระสุนหมดแล้วพี่ แตก
โอ้ย
แตก พี่หน้า ห้องน้ำพี่ห้องน้ำแล้วจังหวะนี้ก็แมนปัก
เอาอย่างเงี้ย
Mark the location.
ขอมาเถอะวะ ขับเรือไม่ได้จริงตัดเดี๋ยวพวกมึงไล่
พี่น้าฝ่ามือพี่ แตก
ทีวีด้วยเหรอกล้วย รีวิวสุดคุ้ม คุ้มมากเลยอะ
ก็แมนมา เฮ้ยอย่าติดอย่าติดก็ยิงปัก
ทำอะไรไปแมน
เฮ้ยไอ้โต๊ะนี่ เอ็มจะดูแย่นะ ก็เรียบร้อยทุกคนครับสำหรับ DBS อูดหรือว่า DBS ทองทุกคนครับสำหรับผมมองว่ามันสวยดีทุกคนครับก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่เยี่ยมนะผมมองว่าเป็นทองทองดีทุกคนมาตอนยิงนะทุกคนครับแจ๋วเลยนะฮะถ้าทุกคนเปิดเป็นไงบ้างทุกคนนะครับออกดีบ้างหรือเปล่าทุกคนงั้นก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะทุกคนฮะเดี๋ยวคลิปนี้เป็นคลิปไปไหนทุกคนนะครับก็ติดตามรับชมก็แล้วกันงั้นฝากคนหนึ่งไลค์ฝากคน subscribe ให้ผมด้วยนะฮะก็เจอกันทุกคนนะสำหรับคลิปหน้ากันก็แล้วกันนะจ๊ะ see you ทุกคนนะครับบ๊ายบายจ้าเจอกันบ๊ายบายครับ
Okay.